ถ่ายใกล้ๆ ค่ะวันนี้นะคะ Kru nid ก็จะพามาหาหน่อไม้นะคะ วันนี้ ไม่รู้หน่อไม้อะไรนะคะ เป็นสีแดงๆ จะได้เยอะหรือได้มาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะมา
ที่ทางคนพากันตกเอาอันปลามันเต้นนั่นจากนี่ไหมน้ำมันขึ้นมาเต้นจากอันนี้ขึ้นไปขึ้นน่ะ โอ้ยก็นั่งเก็บตอนนั้นได้
ทางลงไป เป็นตะตกหวยแท้ มีแหนงอยู่แต่ว่า เดี๋ยวนะ ลงมาข้างล่างเราก็จะเจอหน่อแบบนี้ หน่อเล็กๆนะคะ เต็มเลย โอ้ย เอาก็เอายาก หน่อเล็กๆ นึกว่าจะเป็นหน่อใหญ่ๆ นี่ ค่ะ เดี๋ยวก็ น้ำก่อน นี่ค่ะ เป็นการเอาหน่อไม้ที่ยากลำบากมากๆเลย น้ำเยอะมาก ไม่ไหวแล้วต้น เลือดออก นี่ก็จะเป็น ต้น อย่างว่านี่
น้ำ โอ้ย เดี๋ยวบ่ฮอดดอกได้อยู่นอนนี่ นะมาจับเอาหนอนนี่นะ
เอาเลย
เอามาทายเอาไหม <laughs> นี่
เอายากมาก
ทายตอนซับเลย
เห็นไหมนี่ มันขึ้นยาวเลยอยู่ข้างในก็เต็มเลยแต่ว่า
ขึ้นสูงมันกลายเป็นแหนง
เอาบ่ได้ นี่ วิธีเอานะ ไปที่ กว่าจะได้มาแต่ละ หน่อ นี่ค่ะ ได้แล้ว หน่อไม้แดง นี่ อันนี้หน่อไม้แดง โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้ว ตกไหนล่ะ เออ น้ำ โอ๊ย หัก หน่อเยอะ เขาเรียกว่าแหนงไม่ใช่หน่อ
เขาเรียกว่าหน่อไม้หนาม
แหนงนะคะ เยอะมาก แต่ หนามก็เยอะมาก เอาก็ยาก มาแล้ว มาแล้ว ดูสิคะ เรามาเจอกอที่เราเห็นหน่อใหญ่มากนะคะ ดู แต่ว่ามันเริ่มขึ้นสูงแล้วนะคะ มันก็จะแก่แล้วนี่ค่ะ อันไหนที่มันแก่ๆแล้วก็ไม่เอา ได้แค่นี้ค่ะ เมื่อยค่ะ โอ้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 
เออลงไปทางโน้นแหละ
มามามาค่ะ มาหาหน่อไม้ดูกอนี้นะคะ เยอะมาก มีแหนงหน่อไม้เยอะมากค่ะ 1 2 3 4 5 6 7นะคะ มีแหนงหน่อไม้ทั้งหมด7แหนงนะคะ เยอะมากเลย อันนี้ผ่านตาคน ตอนนั้นก็จะมีหน่อหนึ่งนะคะ ข้างล่างก็มีค่ะ อึ๊บ นี่ อุ๊ย วิธีเอาก็ลำบากมาก คนมาเก็บแหนงหน่อไม้ก่อนนะคะ เขาจะเอาไปแต่แหนงใหญ่ๆ เหลือแต่แหนงเล็กๆไว้ให้เราเก็บ ดูสิคะ นี่ แค่เนี้ย
ใหม่มานำเลย
อุ้ย หนาม เอาก็ยาก กินก็ยาก
ไม้ยาวได้กินแค่มาให้ใจ
กว่าจะได้กินนะคะ แหนงหน่อไม้ ต้องใช้วิธีที่หลากหลาย <laughs> ทั้งที่เคี่ยวหน่อไม้ มือกับบาดเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> เนี่ย กว่าเราจะเกี่ยวได้แหนงที่มันยาวๆนะคะ
เอาบ่ออก
เนี่ย แหนงใหญ่ๆยาวๆมันอยู่ข้างใน
ยังหลวมอยู่ ได้ไหม
เคี่ยวมันจะหลุดมันจะดู
จะเอาลึกขึ้นมานิดนึงพอดีพอดีเนี่ยกำลังหารูไป
อือหือ กว่าจะเกี่ยวได้นะคะ ดูดิ
เฮ้ยจะหลุดมาแล้ว
เคี่ยวหลุดนะคะ เคียวภาษากลาง เกี่ยว เกี่ยวภาษาอีสานนะคะ จะเป็นแหนงที่อยู่ข้างบนนะคะ อากาศก็จะมืดเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่เราอยู่ในกอไผ่นะคะ อากาศก็จะมืดไปกว่าเดิม นี่ดึงลงมา มันยาว นี่ค่ะ เป็นแหนงเล็กๆ เก็บเข้าย่ามค่ะ วันนี้ถ้าเราได้เต็มย่ามเราก็จะกลับนะคะ ไม่เต็มย่ามเราก็ไม่กลับ เออ <laughs> ทั้งไทยทั้งลาว โอ้ เคียวหลุด เคียวหลุดไปแล้วนะคะ หลังจากที่ว่าจะได้ไม่ได้เลยวิธีนี้เลิกใช้กัน มีเห็ดด้วย เห็ดไตเบื่อ เห็ดไตเบื่อ นี่ โอ้ย ขึ้นเต็มเลยนะคะนี่ แต่ว่าเอายากมาก เพราะว่าหนามมันเยอะ โอ้ย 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 หนามปักเสื้อ หล่นลงแล้ว นะคะ โอ้ นี่ นี่ ข้างล่างก็มีหน่อใหญ่ด้วย นี่ นี่ หน่อใหญ่มาก แหนงใหญ่มาก แต่ว่าหนาม
แม่นคันเจ้าเอาได้ได้เนี่ย เจ้าย่างออก
อ้าย นี่ โอ้ เอาไม่ได้ เดี๋ยว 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 ด้วยความสูงของดิฉันนะคะ จะพยายาม
เห็นปะ
เอาหน่อนี้
เห็นปะ ถ่ายบ่นี่ อันนั้น ย่างนี่ถ่ายบ่นี่
ถ่ายหมด
เออ
โอ๊ย นี่
นี่นี่เด้อแหนงนึงมาถ่ายเด้อ
ป๊าดท่านผู้ชมดูดิ
นี่เห็นผม
ใหญ่มากเลย เยอะด้วย นี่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  โอ้ด้วยความสูงของดิฉัน นี่ เยอะมากนะคะ โอ้โห ข้างในยิ่งเยอะ เดี๋ยวเอากล่องวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยววางได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ
เอาเสียมจับ
เดี๋ยวนี่นี่มาดูนี่
เอาเสียมเสีย
โอ้โห หมวกก็ เอ้ย จะเอาได้ยังไงอยู่ข้างในเยอะมากเลย อันนี้แหนงน้อยไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราจะ ลอดซุ้มเข้าไปเอา <laughs> ลอดซุ้มกอไผ่เข้าไปเอาแหนงหน่อไม้ โอ้โห มาดูสิคะ ดู ดูหนูเต็มเลยอ่ะ โอ้โห โอ้หนาม โอ้ ต้องเอาชีวิตให้รอดจาก
ค่ะเนื่องจาก
ดิฉันเอาตัวรอดจากน้ำไผ่ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมีตัวช่วยในการ ไปหักหน่อไม้นะคะ ข้างใน ต้องเจอกับน้ำไผ่ นะคะ ดูดิ แต่มันเยอะมากเลยแหนงใหญ่ด้วยนะคะ มีแต่แหนงใหญ่ๆอ่ะ ระวังนะน้ำไผ่แบบ แทงนี่เป็นเลือดเลยนะ เอาหน่อไม้เอาไปใส่ย่ามนะคะ โอ้ทาง ร้อน ค่ะ ขอนั่งพักเหนื่อยก่อนนะคะ เหนื่อยมาก ร้อนมากขณะอากาศเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่าเราอยู่ใน กอหน่อไม้ อากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทนะคะ นิ้วก็บานหมดแล้วค่ะ เนื่องจาก ไปเกี่ยวกับหนามหน่อไม้นะคะ ดูดิ มีแต่หนามคมๆนะคะ แขนข้างในหลัง โดนเกี่ยวหมดเลยค่ะ ไม่อยากจะคิดสภาพตัวเอง หน้ากระโทรม ร้อนก็ร้อน เจ็บ
เขากำลังม่านท่วมหัวเลยนี่
เป็นยังไง นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่เราไปเก็บได้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน่อสีแดงๆนะคะ เป็นหน่อเป็นแหน่งขึ้นมาเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เราเก็บได้เยอะกว่านี้นะคะ ค่ะ คลิปหาหน่อไม้วันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Kru nid Visits Around ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับ Kru nid ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ